สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นกรกฎในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆนะ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึง ขอแค่ตัวคุณเองมีคนได้คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้นะคะ โอเค ไปดูพลังงานหลักในความรักความสัมพันธ์ของกรกฎกันก่อนนะคะ ขอไพ่ให้พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของกรกฎลัคนากรกฎ ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญเป็นไพ่ของ มันมีคำว่างานกองอ่ะ มันมีคำว่างานท่วมอ่ะ มันมีคำว่าปัญหาที่มันกองที่มันท่วมอยู่ตรงนี้ แต่มันเป็นกองปัญหาที่ถ้าคุณไปจัดการแล้ว แล้วมันทำให้คุณมีรายได้นะ มันเหมือนประมาณว่า เอ่อ บางเคสมันอยู่ในสภาวะการผลัดวันประกันพรุ่ง คุณรู้ว่าคุณทำอันเนี้ย คุณจะได้เงิน คุณจะมั่นคง แต่มันเหมือน มันเหมือนคนไม่มีกระใจจะทำอ่ะ มันเหมือนมันกองกองไว้ก่อน อย่างนี้ได้ เคสที่สอง เจ็ดเหรียญเป็นไพ่ของ ของความ ของคำว่าการทบทวนแล้วทบทวนอีกก็ได้ อืม เป็นไพ่ของการที่ถ้าจะพูดถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์น่ะ มันคือสิ่งที่จะต้องมีเรื่องราวของความมั่นคงเข้ามาแลกเปลี่ยน เรื่องราวของการลงทุน เรื่องราวของการทุ่มเท เรื่องราวของการที่จะต้องให้อะไรเงี้ย ให้เพื่อไปแก้ไขกองปัญหา ให้เพื่อไป อืม เรียกว่ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มันไม่มีสิ่งแลกเปลี่ยน สำหรับ สำหรับไพ่เจ็ดเหรียญนะนะ อ่ะ ไปดูว่ามันจะมาในโหมดไหนอะไรยังไงนะจ๊ะ กรกฎนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อน โอเค ขอไพ่ให้กรกฎ สถานการณ์ในความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไง สอง เหรียญ ควีนถือเหรียญ Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่ สิบถ้วยนะคะ ในหน้าไพ่ความสัมพันธ์นี่มีเรื่องของการงานการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนเหมือนไพ่เจ็ดเหรียญที่ขึ้น มีคนคนหนึ่งรวยมากนะ ขึ้นควีนถือเหรียญ พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะดูแลแต่ในความสัมพันธ์นี้ มันคือความสัมพันธ์ของการที่จะต้องมี มีการ support ซึ่งกันและกัน มีไพ่สองเหรียญขึ้นมานะคะ support ความรู้สึกด้วยสภาพคล่องทางการเงิน โดยมีคนใดคนหนึ่งมีความมั่นใจมากว่าในความสัมพันธ์นี้การที่เราเลือกที่จะ support เลือกที่จะช่วยเหลือ เลือกที่จะซื้อสินค้า เลือกที่ เลือกที่จะใช้คำว่าผลประโยชน์ไปแลกเนี่ย ในสุดท้ายเราจะได้มาซึ่งคำว่าครอบครัวและความรักแบบนี้ได้นี่คือเคสที่หนึ่ง เคสที่สอง ในความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนเปย์เขาแปลว่าเขาเป็นคนเปย์คุณ ตั้งแต่คุณเจอคนคนนี้ก้าวเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ คุณนึกไม่ออกเลยว่าชีวิตคุณน่ะ จากคนที่เคยหาเช้ากินค่ำ จากคนที่เคยชีวิตต้องมานั่งคิดว่าในแต่ละวันเราจะทำไงเราถึงจะสามารถผ่านพ้นไปได้แต่ละวันนะ เขาเข้ามาช่วยเหลือคุณ เขาเข้ามาเป็นสภาพคล่องให้กับคุณ จนคุณมีความรู้สึกว่า ตายละ ทุกวันนี้ฉัน ฉันมีชีวิตที่ดีอย่างนี้ได้ยังไง เป็นให้สองเคส ลองดูกันว่าคุณเป็นแบบไหน นะคะ ถ้าใช่ดูต่อ ถ้าไม่ใช่เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆกันนะจ๊ะ โอเค ขอหน่อย อืม ความรู้สึกที่คุณมีให้เขาค่ะกรกฎ คุณรู้สึกไงกับเขา กรกฎ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา High Priestess ดูน้ำขึ้นน้ำลงอยู่นะ High Priestess เด็กถือเหรียญ เป็นไพ่ความรักแต่เหรียญขึ้น มี Strength มีสิบเหรียญ เห็นปะ ไม่ทันขาดคำ <laughs> มี Lovers มี Queen ถ้วย พอรักถึงยอมไว้ใจ อ่ะ ขอไปต่อ ขอไพ่ให้กรกฎนะคะ เขาคนนั้นรู้สึกไงกับคุณ สองไม้ ความสัมพันธ์นี้มีเรื่องระยะทาง ระยะห่างกันได้ เป็นคนในโลกโซเชียลออนไลน์ก็ได้ หรือเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลกับคุณนะ มีสองไม้ มีสองถ้วยด้วย เหมือนคนมี plan จะทำอะไรร่วมกันนะ อืม เหมือนทำงานจะทำงาน ทำธุรกิจร่วมกัน ลงทุนร่วมกัน ร่วมหุ้นร่วมกัน เด็กถือถ้วย ไม่ดูรักคุณนะเนี่ย Justice ค่ะ เจ็ดถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ไนท์ถือเหรียญ อืม ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลย สลับกันได้นะ ไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ เออ เอาเคสแรกก่อน เคสแรกไม่อยากอ่านให้เป็นเวอร์ชันเรา สองสาม คน เอาแบบไม่ใช่เรา สองสาม คนก่อนนะ เอาเป็นเวอร์ชันของความสัมพันธ์ที่มันน่าจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกันด้วยธุรกิจการงานการเงินอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยตัวคุณเองค่อนข้างมีความกังขาในความสัมพันธ์นี้ว่า เออ ในความสัมพันธ์เนี้ยเราอะสิ่งที่เราลงทุนทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะเป็นยอดขายก็ดี ไม่ว่าจะเป็นการหาลูกค้าให้ก็ดี ไม่ว่าจะเป็นคำว่าเอาง่ายๆเลยคือสภาวะของคำว่าการอุดหนุนละกัน อุดหนุนเขาเนี่ย ส่วนเขาจะเปย์เรามาด้วยอะไรนี่อีกเรื่องนึงนะ มันจะทำให้เราได้ใจคนคนนี้ไหม มันจะทำให้เรา เราสามารถได้ลงเอยกับเขาไหมอะ เพราะเราอะ ที่เราทุ่มเทที่เรา ทุ่มเลย เราทุ่มเราให้ support ขนาดนี้ มันคือการที่เราเชื่อว่า หนึ่ง เป็นคู่แน่ๆ สอง เพราะความรัก สาม เพราะเรารู้สึกมีความมั่นใจมากๆว่าเราคือคนที่จะได้ลงเอย มันรู้สึกอย่างนั้นได้อะ แต่ในความสัมพันธ์เนี้ย สิ่งที่มันดู ดู ดูไม่แน่ไม่นอนอะ คือคุณ sense ได้อะ High Priestess Strength Lovers มันน่าจะมีตัวละครอื่นในความสัมพันธ์อยู่ เพราะฉะนั้นถึงแม้เราจะดูเป็นเต็งหนึ่งเนาะ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเต็งหนึ่ง เต็งอยู่คนเดียวหรือเปล่า <laughs> หรือเขาเต็งคนอื่นไว้ ไม่ได้เต็งเราอะไรอย่างเงี้ย เวอร์ เวอร์ชันประมาณนี้นะ แต่คุณคาดหวัง คุณไม่ได้ให้โดยที่ไม่หวังผล ไพ่บอก อย่า อย่าบอกว่า <laughs> ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ ให้โดย ไพ่บอก ไพ่บอกว่าหวัง สิ่งที่คุณอยากได้คือความรักความสัมพันธ์ คุณอยากได้ คุณอยากอยู่บ้านเดียวกับเขา คุณอยากไปอยู่ในครอบครัวเดียวกับเขาเนี่ย เขามาครอบครัวคุณ คุณไปครอบครัวเขา หน้าไพ่ขึ้นมาบอกชัดเจน เราไม่ได้อยากอยู่โดดเดี่ยว เราไม่ได้อยากช่วย เราไม่ได้อยากอุดหนุนโดยที่ไม่คาดหวังอะไร ไพ่บอกแบบนี้ เพราะฉะนั้น โอเค ฉันหวัง <laughs> บอกกับตัวเองไว้นะ ข้อสอง ความสัมพันธ์นี้นะคะ เออ สามารถเป็นได้ ในโหมดของ จะเอาเราสองสามคนเลยเหรอ ถ้ามันเป็นสภาวะเราสองสามคนเนี่ย หนึ่งมันอาจจะเป็นปัญหาอยู่ในเวอร์ชั่นที่ประมาณว่าเราอะเราอะดีลอยู่กับคนคนนี้ นี่คือคนในครอบครัวเราอยู่แล้ว แต่ว่ามันมีประเด็นในเวอร์ชั่นที่เรามีความรู้สึกอึดอัด ว่า เขามีปัญหาเรื่องนี้มาโดยตลอด มีปัญหาเรื่องบุคคลที่สอง บุคคลที่สามซ้อนมาโดยตลอด เราควรจะให้โอกาสคนคนนี้ต่อไปไหม เพราะว่าส่วนหนึ่งเรามีครอบครัว ส่วนหนึ่งมีธุรกิจการงานที่ทำด้วยกัน หรือบางท่านมี มีลูกด้วยกันแล้ว อะไรเงี้ยว่าไปนะคะ เคสที่สาม มีปัญหามีประเด็นกับผู้ใหญ่ที่บ้านเขา อืม มันเป็นสภาวะความอึดอัดใจ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าครอบครัวจะรับ ความรักของคุณและเขาได้หรือไม่ เพราะบางท่านเป็นความสัมพันธ์แบบเป็นเพศเดียวกัน อืม แต่รักกันจริงนะ ช่วยกันทำงาน support ดูแลซึ่งกันและกันนะ แต่ สิ่งที่มัน open ในโลกในสังคมภายนอกมันไม่ได้หมายความว่ามันจะ open ในครอบครัวของเราและเขา ใช่ปะ คุณก็รู้ อ่ะ เป็นประมาณนี้ อืม ส่วนเคสที่สี่ เคสที่สี่ เคสที่สี่เป็นเคสของคนที่ได้เจอความรักความสัมพันธ์ที่ดี เวอร์ชั่นไปอยู่ที่ไหนมา คุณรู้สึกอึดอัดและคุณรู้สึกไม่แน่ใจ คุณรู้สึกว่า คุณดีพอที่จะได้รับความรักความสัมพันธ์แบบนี้จริงๆหรอ เขา support เขาให้ เขาไม่ได้ให้แค่ตัวคุณอะ ถ้าคุณมีลูกติดเวอร์ชันนี้เลยนะ เขาให้ลูกคุณด้วย เขาดูแคร์ลูกคุณด้วย เขาดู support เราได้ รักเรา รักลูกเราด้วย รักเรา รักพ่อแม่เราด้วย อะไรเงี้ย แล้วมันเลยเป็นเวอร์ชั่นประมาณเหมือนประมาณว่า คุณไม่เชื่อ คุณไม่เชื่อว่าชีวิตคุณจะได้รับความรักดีๆแบบนี้ได้ อารมณ์ประมาณนี้ พี่ให้ที่สี่เคสวันนี้ถอดได้มาประมาณนี้นะคะ มาดูในความรู้สึกของตัวเขากันนะ ในส่วนของ part ของความรู้สึกของตัวเขาอะ ถ้าเป็นในโหมดของที่คุณไม่มั่นใจอะ อ่ะใช่ ให้รู้ อันนี้ที่คุณคิดถูกคือคนคนนี้ไม่ได้มีคุณคนเดียว หมายถึง choice อะ ทางเลือกตัวเลือกคนคนนี้เป็นคนที่เหมือนมีเคมีอะ เคมีบางอย่างที่ทำให้คนเข้าหาเรื่อยๆ มันเลยเป็นอะไรที่ทำให้ตัวเขาอะ มี choice มีทางเลือกนะคะ แต่บน choice บนทางเลือกบนความเสน่หา <laughs> โบราณมากคำนี้ พิศวาส โอ้ยโบราณอีก เคมีตรงกัน เคมีสาธารณะ เออ ประโยคประมาณนี้ มันทำให้ เขามีรายได้อะ มันทำให้เขามีรายได้ เมตตามหานิยมของเขาเนี่ย มันทำให้เขามีรายได้ ทำให้ ทำให้เขาป๊อป ทำให้คนเข้าหา เป็นสภาวะของ ของเหมือนแบบ พ่อค้าหล่อบอกต่อด้วย หรืออะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม ไปยืนอยู่หน้าร้านเป็นโลโก้ แล้วคนเห็น อุ้ยหล่อ ขอเข้าไปซื้อ อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเวอร์ชั่นประมาณไหน ซึ่ง ซึ่งมันห้ามไม่ได้นะ อันนี้เขาทำ เขาทำบุญของเขามา เขาได้แบบนี้มา เพราะฉะนั้น แต่ถามว่าเขาชอบคุณไหม อินกับคุณไหม จากในหน้าไพ่พี่เห็น พี่เห็นการอินกับคุณ พี่เห็นการที่เขามองอนาคตข้างหน้าร่วมกับคุณ มีนะ ถ้าเขาได้เอ่ยหรือพูดอะไรในเวอร์ชั่นที่เหมือนแบบ อารมณ์ประมาณว่าวันข้างหน้าถ้ามีโอกาสมา plan มาทำธุรกิจอะไรร่วมกันนั่นแปลว่าเขาทำจริงๆนะ เขารู้สึกเหมือนประมาณแบบ คุณน่าจะเป็นคนที่ไป ไปยกถ้วย เจ็ดถ้วยโปรเจกต์ความคิดสิ่งที่มันอยู่ในฝันของเขาอะให้มันเป็น ให้มันมาเป็นความจริงได้ เป็นสิ่งที่จับต้องได้ด้วยมือของคุณน่ะ อืม เป็น เป็นแบบนี้นะ เคสต่อมาถ้ามันเป็นเวอร์ชั่นแบบ เราสองสามคนน่ะ ซึ่งที่ต่างคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่แล้ว แล้วก็มีคนอื่นเข้ามา พี่ยังมีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าไม่ว่ายังไงอะไพ่ justice ขึ้นอะมันคือไพ่ของคนที่อยู่อยู่ในแบบที่ถูกต้องอะได้รับการคัดเลือกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถึงเรื่องอื่นอะมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอะไรเงี้ย ก็อย่าไปคิดมากนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเวอร์ชั่นของเราไม่ใช่เราสองสามคนแล้วสิ เป็นเวอร์ชั่นของการที่มีปัญหากับคำว่าครอบครัว เรื่องรสนิยมหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย พี่มองว่าคนคนนี้เขาจะยัง keep เรื่องของความรักความสัมพันธ์และเขาจะทำมันออกมาให้เป็นรูปธรรม ให้เหมือนแบบเป็นที่ประจักษ์ให้คนในครอบครัวรู้ว่า เอ้ย เรื่องทัศนคติ เรื่องทางเพศหรืออะไรมันไม่เกี่ยวเลย เขาจะพิสูจน์ให้รู้ว่านอกจากตัวคุณเองจะมีดีในเรื่องของความรักแล้วนะ คุณยังเป็นคนที่ต่อยอดธุรกิจการงานการเงินคือ คือมันดีกว่าที่คิดไว้อะอารมณ์ประมาณนี้เหมือนอย่าไปยึดติดในเรื่องรสนิยม อย่าไปยึดติดว่าเพศเดียวกัน อย่าไปมันไม่เกี่ยวอะไรเงี้ย ที่เคยอกหักมามันก็เป็นตามที่พ่อแม่คิดไว้ แต่ปัจจุบันมันไม่ใช่แล้วนะ คนนี้ดีนะอะไรเงี้ย คือเขาสู้ด้วยความรักอะแล้วเขาไม่ได้เขารู้ว่าคุณมีดีด้วยแหละ พี่เห็นนะ เออ เพราะฉะนั้นพี่ว่าเขาจะลุยเขาจะสู้แล้วเขาก็ ก็ไม่น่าจะปล่อยให้คุณลุยคนเดียวอะอันนี้ถือว่าโอเคเลยอ่ะไปต่อไปต่อ แนวโน้มความสัมพันธ์ของกรกฎลัคนากรกฎนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของกรกฎลัคนากรกฎคุณและเขาจะเป็นอย่างไร The Empress The Empress ก็มา สามเหรียญ อืม มันเป็นไพ่ของแบบดูเหมือนแบบคำมั่นสัญญาบางอย่าง อืม ใช่ ใช้คำว่าคำมั่นสัญญาได้เลย แปดดาบ Hierophant The Star เฮ้ย Emperor นะทุกคน Empress Emperor นะทุกคน กรกฎบอกเพิ่งดูมาก็อารมณ์ดีอ่ะพี่เมย์ อ่ะ ไปดูกัน ในหน้าไพ่นะคะ ขอปรับแสง ปรับมันอยู่งั้นแหละพี่เมย์ ในหน้าไพ่นะคะ ในความสัมพันธ์นี้แนวโน้มมาสิ่งที่เห็นนะในโหมดของความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่มีปัญหากับผู้ใหญ่ใช้คำนี้ก่อนเลยคุณไม่ต้องกลัว เดี๋ยวมันเหมือนจะมีช่องทางและมีผู้ใหญ่ที่ ผู้ใหญ่ที่ผู้ใหญ่ของเรานับถือเหมือนแบบปัญหาอยู่ที่พ่อแม่เราสมมุตินะ มันก็จะมีผู้ใหญ่ที่แบบเราเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาเขาอะแล้วเขาจะมาช่วยพูดทำให้คุณพ่อคุณแม่เราอะเข้าใจแล้วเปิดรับความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขา อันนี้จะรอด อันนี้เคสนี้รอดเลย เคสที่สองในเรื่องราวเราสองสามคน ถ้าเป็นปัญหาเราสองสามคนน่ะ เหมือนไพ่อยากให้ขึ้นมาบอกว่าจริงๆอ่ะคู่ของแต่ละคนที่อยู่มันคืออยู่ถูกที่ละ มันคืออยู่ถูกที่ละ การที่กลับมาเจอกันในวันที่เหมือนแบบ ต่างคนต่างมีคนของตัวเองไปแล้วอะไรเงี้ย สิ่งที่คุณมีได้ในความสัมพันธ์นี้มันคือกัลยาณมิตร เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน นะคะ มันคือสิ่งที่เป็นทางออกที่ดีที่สุดในเวลานี้นะ เคสที่สาม ในโหมดของคนที่เหมือนมีใจให้กันแต่ว่ายังไม่ได้คบหากัน มันก็จะอยู่ในโหมดของ จะมีตัวกลางมาช่วยไกล่เกลี่ย จะมีสถานการณ์ที่ทำให้ได้รู้ว่าเชื่อเหอะว่าคนเนี้ยต่อให้มีคนหลายๆคนผ่านเข้ามาในชีวิตคุณน่าจะเป็นคนที่แบบตอบโจทย์เขาได้มากที่สุด คุณน่าจะเป็นคนที่ อยู่เคียงข้างเขาได้ในวันที่แบบสถานการณ์รอบตัวมีแต่เรื่องราวอะ ไพ่แปดดาบมีแต่ปัญหาแต่คุณคือคนที่ให้คำปรึกษากับเขาได้ บางท่านมีเกณฑ์เหมือนแบบเนี่ย เซ็น contract สัญญา something สักอย่างร่วมกันแบบช่วยเหลือกันอะไรเงี้ย support ช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วมา support กันแล้วพี่มองว่าที่ต่างของคนสองคนที่ได้มาใช้ชีวิตร่วมกันหรือทำธุรกิจร่วมกันอ่ะ มันเป็นดวงที่หนุนกันนะ รู้สึกไพ่สองใบนี้ไม่ได้ขึ้นกันง่ายๆขึ้นยากสำหรับพี่นะถ้าใครดูช่องพี่อาจจะรู้ว่าก็ไม่ได้ขึ้นกันง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นดวงที่ support กันได้ดีแล้วก็เคสที่สี่ ในเวอร์ชั่นของตัวคุณเองที่เหมือนแบบ ถามตัวเองว่าเราสมควรได้รับความรักความสัมพันธ์แบบนี้จริงๆเหรอเขาเข้ามาดีจริงๆเหรอไพ่บอกว่าที่คุณได้คนคนนี้ คุณตื่นก่อน เพราะคุณดีมา เพราะคุณดีมามันถึงโอกาสของคุณแล้วที่คุณจะได้รับการดูแลอย่างดี มันคือสิ่งที่คุณสั่งสมมามันคือสิ่งที่คุณลงทุนมามันคือหยาดเหงื่อแรงกายที่คุณที่คุณทำมา แล้วสุดท้ายมันก็ถึงเวลาที่จะมีใครสักคนหนึ่งอะเข้ามา support คุณไม่ดีเหรอกับคำว่าบุญส่งผลอะ อารมณ์ประมาณเนี้ย อืมเพราะฉะนั้นใครที่ได้ความรักความสัมพันธ์ที่ดีแล้วอย่ามัวแต่เอะอะสงสัย ดูแลกันให้ดีรักษาความสัมพันธ์นี้ให้ได้การได้มาว่ายากแล้วการรักษายากกว่า เนาะ ปะไพ่แนะนำจากกรกฎ มีไพ่ Hermit มีไพ่สองเหรียญ มีไพ่สี่เหรียญ ดูเป็นไพ่แบบกอดเนินไว้ให้แน่นๆยังไงก็ไม่รู้นะ ไนท์เหรียญนะเหรียญเต็มเลย อีกสิอีกใบ มีไพ่หนึ่งเหรียญเอ้า และสิบถ้วย เฮ้ย ในความสัมพันธ์เนี้ย ในความสัมพันธ์เนี้ย หน้าไพ่เหมือนแบบกึ่งๆขึ้นมาบอกว่ามันจะต้อง มันเลี่ยงไม่ได้อะกรกฎความสัมพันธ์ของคุณมันจะต้องมีเรื่องราวของ เอ่อ สภาพคล่อง ความมั่นคง โอกาสที่จะได้ลงเอยเหมือนมีนะ สำหรับไพ่สิบถ้วยเนี่ย แต่ว่ามันเป็นเรื่องของสภาพคล่องและความมั่นคง บางท่านเนี่ยในในโหมดของเราสองสามคนไพ่เหมือนอยากให้ขึ้นมาถามว่า คนที่อยู่กับคุณน่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ตอบโจทย์คุณในเรื่องราวของความโรแมนติก มันอาจจะเป็นโจทย์ในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเหงา แต่ไพ่ถามว่าเขาก็ดูแลคุณได้ไม่ใช่หรอ เหมือนดูแลคุณดีอ่ะ เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณอ่ะ แต่เขาก็เหมือนแบบ ที่ที่เขาแบบไม่ค่อยดูแลคุณสักเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่ามันอยู่ในโหมดของการที่เขาอาจจะไปทำงานไปหาเงินไปทำอะไรมาเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณ เขาเขาคิดว่าอันนี้คือสิ่งที่จับต้องได้มากที่สุด อย่างแรก ถ้ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา เขารู้สึกว่าคำว่าความมั่นคงอ่ะ มันจะช่วยช่วยเหลือคุณได้ มันจะทำให้ปัญหาหลายๆอย่างซอฟต์ลง อืม อารมณ์ประมาณนั้น แล้วก็ ข้อสองเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ในเวลาเนี้ย มันคือคำว่าความสงบ ไพ่บอกบางทีชีวิตเราอะ ชีวิตของคำว่าครอบครัวเรา หรือความรักของเราอะ การไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน การพูดในสิ่งที่มันเห็นอยู่ตรงหน้า การพูดในสิ่งที่มันจับต้องได้ มันเป็นสิ่งที่สุดท้ายแล้วมันก็จะถูกเติมเต็มความรู้สึกได้เองอะ เหมือนมันจะรู้สึกดีขึ้นได้เองในวันที่เรารู้สึกว่าโอเคเราเข้าใจแล้วเหตุผลที่เขาทำอย่างนี้เพราะอะไร เหตุผลที่มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไร เป็นแบบนั้น อืม เคสที่สาม สำหรับคนที่อยู่ในโหมดของความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่ครอบครัวไม่ปลื้มนะคะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าให้โอกาสท่านหน่อย ท่านใช้ชีวิตอยู่แบบนี้มานาน ท่านอยู่กับความเชื่อแบบนี้มานาน อย่าหยุดในการเข้าหา อย่าหยุดในการเข้าหา ให้รู้ไว้ว่าที่เขาเป็นห่วง ที่เขาห่วง ที่เขาป้องกัน เพราะว่า ทุกคนน่ะ คุณพ่อคุณแม่มองว่าลูกคือแก้วตาดวงใจ อืม มันคือ มันคือความ ถ้าคุณสามารถที่จะทำโอกาสเนี้ย ที่เขาให้ให้เห็นว่าเราก็ support แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันได้ไม่ต่างจากที่ท่านให้การดูแลสุดท้ายความสัมพันธ์นี้ก็จะได้ลงเอย อืม ท่านแค่เหมือนอยากฝากไว้ แค่ว่า เป็นห่วงอะ อยากให้รู้ว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันรอด อะไรประมาณเนี้ย จริงๆแล้วอะมันเหมือนเป็นลักษณะหน้าไพ่ที่แบบทำให้เห็นหน่อยอะไรประมาณนี้ อืม ประมาณนี้นะ กรกฎ ส่วนคนที่แบบเคยเศร้าเคยเหงามา แล้วก็ไม่แน่ใจว่าในความสัมพันธ์นี้ฉันจะได้ชีวิตที่ดีอย่างนี้จริงๆหรอ ไพ่บอกอย่าคิดเยอะ คุณได้มาแล้ว คุณได้มาแล้ว คุณก็รักษาไว้ และขอให้ชีวิตมีความสุขดี นะคะ ไพ่แนะนำค่ะ ไพ่แนะนำ ช่วยด้วย <laughs> มีคนต้องการความช่วยเหลือ มีใครคนนึงต้องการความช่วยเหลือจากคุณนะ มีไพ่ตัวจริง อืม ความสัมพันธ์นี้มันมีคำว่าตัวจริง มีไพ่เปิดใจ เห็นปะ มีเปิดใจ มีเริ่มเบื่อแล้วนะ มีคนไม่ยอมตอบแชทด้วยนะคะ ได้รับแชทแต่ก็ไม่ยอมตอบแชทนะ แล้วมีไพ่ได้เรื่อยๆ แล้วก็มีไพ่หงุดหงิด เนี่ย ความสัมพันธ์นี้มันยังมีเรื่องหงุดหงิด ความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องตอบแชทบ้าง ไม่ตอบแชทบ้าง แต่มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันได้เรื่อยๆ คุยกันได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นในเวลานี้เนี่ย มีความรู้สึกเหมือน กลิ่นอายคนมีความรักอะ มันเป็นกลิ่นอายของคนมีความรัก การลงทุนของคุณไม่น่าจะสูญเปล่า ในความสัมพันธ์นี้ ไม่เห็นไพ่ของคนโสด เห็นทุกคนมีคู่เป็นของตัวเอง เห็นอะไรแบบนี้นะ ในความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้น ชาวกรกฎถือว่าเป็นของขวัญเดือนแห่งความรักในเดือนกุมภาพันธ์และกันสำหรับคนที่พี่อ่านมาตามเคสที่ขึ้นมา ขอให้รักษาสิ่งที่คุณมีอยู่ไว้ให้ดี และเป็นกำลังใจให้ถ้าใครเจออุปสรรคอยู่ขอให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ จบไปแล้วค่ะสำหรับดวงความรักในเดือนกุมภานะของกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ